ปัญหานะคะที่คุณแม่เจอคือว่าน้องเกิดภาวะตัวเหลืองหลังคลอดอะค่ะ แล้วคือคุณหมอให้น้องมาส่องไฟเพราะค่าตัวเหลืองของน้องสูงมาก ช่วงแรกๆที่น้องคลอดอาทิตย์แรกที่อยู่โรงพยาบาลนะคะน้องก็คือเข้าเต้าปกตินะคะแต่หลังจากนั้นตอนที่ว่ามาได้รับการรักษาการส่องไฟน้องซึ่งไม่ได้อยู่คุณแม่และทีนี้คุณหมอก็ให้น้องดื่มนมจากแก้วค่ะแล้วทีนี้เกิดภาวะที่ว่าน้องไม่เอาเต้าแค่1คืนนะคะลืมเต้าคุณแม่เกิดความใจอ่อนก็เลยให้ดื่มขวดตวงนมใส่ขวดให้ลูกดื่มอะค่ะอย่างน้อยก็คือมันเป็นน้ำนมแม่อยู่แล้วค่ะตอนที่มาคลินิกนมแม่ที่นี่คือมีปัญหาค่ะเป็นปัญหาท่อนมอุดตันค่ะทางคลินิกนมแม่ก็แนะนำว่าพยายาม มีระเบียบวินัยในการปั๊มซึ่งตอนนั้นคุณแม่ก็มีวิธีเขาเรียกไงมีเวลาในการปั๊มเหมือนกันค่ะแต่ทีนี้ไม่มีความรู้ในการปั๊มนมค่ะเพราะว่าลูกคนแรกคือเข้าเต้าตลอดก็จะสอนวิธีการปั๊มนมอย่างถูกวิธีวิธีการเคลียร์เต้านมโดยการใช้มือหลังจากที่ว่า เราปั๊มแล้วเครื่องปั๊มมันปั๊มออกไม่เกลี้ยงเต้าอะค่ะเคลียร์เวลาเราเกิดภาวะท่อนมอุดตันเบื้องต้นซึ่งให้เราสังเกตว่าจะมีอาการแบบไหนบ้างคลินิกนมแม่ก็คือที่นี่ของโรงพยาบาลนี้ก็คือแนะนำได้เยอะมากเลยค่ะปกติลูกคนโตของคุณแม่ค่ะ ก็ได้ดื่มนมแม่เหมือนกันแล้วทีนี้ก็เลยอยากให้น้องคนที่2คนนี้ค่ะก็ดื่มนมแม่ด้วยแล้วด้วยน้องมีภาวะ G6PD ด้วยในภาวะตัวเหลืองค่ะก็เลยทำให้คุณแม่ตั้งใจว่าอยากเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อยากให้เป็นเด็กนมแม่ 100% ค่ะ เหตุผลที่ว่าอยากให้ลูกดื่มนมแม่ค่ะเพราะว่านมแม่เป็นนมที่ดีที่สุดเป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับลูกแล้วมันเป็นธรรมชาติของคนที่เป็นแม่ค่ะที่พึงปฏิบัติกับลูกถ้าลูกได้ดื่มนมของคุณแม่มันก็ทำให้ลูกแข็งแรงแล้วก็มีภูมิต้านทานในอนาคตอะค่ะของน้องนี่คือตั้งใจคือว่าจะปั๊มจนกว่าจะไม่มีน้ำนมออกค่ะคือตอนนี้คือครั้งแรกตั้ง step แรกคือ6เดือนตอนนี้ผ่านมาแล้วต่อ step ที่2คือ1ขวบค่ะสุขใจต้องว่าสุขใจเลยค่ะสุขใจตัวเดียวเลยมันมีความรู้สึกว่า เราภูมิใจอะที่ว่าเราได้ ให้สิ่งที่ดีที่สุด ตอนที่เขาเพิ่งเกิดมาค่ะ อย่างน้อยน้องก็ได้ดื่มนมเหลืองค่ะที่แรกคลอดซึ่งมีภูมิต้านทานที่เยอะที่สุดณตอนนั้นนะคะก็รู้สึกว่า happy มากแล้วก็ ปฏิญาณตนว่าอยากจะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่จนกว่าจะปั๊มแล้วนมไม่ออกค่ะ คืออยากให้คุณแม่ทุกคนค่ะหันมาเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ก่อนอย่าคิดว่าตัวเองน้ำนมไม่เพียงพอหรือว่าตัวเองไม่มีความสามารถตรงจุดนี้ เพราะว่าธรรมชาติสร้างมาอยู่แล้วว่ายังไงคือคุณแม่คือต้องคือมีน้ำนมให้ลูกอยู่แล้วค่ะ เพียงแต่ว่าให้เรามีระเบียบวินัยกับตัวเอง ถึงลูกจะเข้าเต้าก็หมั่นให้ลูกเข้าเต้าค่ะ หมั่นให้ลูกเข้าเต้าบ่อยขนาดไหนเกือบทุกๆ2ชั่วโมงอย่างเงี้ยร่างกายเขาก็จะผลิตมาเอง ในเคสของกรณีที่ว่าลูกเข้าเต้า อาจจะน้อยในความรู้สึกของคุณแม่ แต่เพียงพอสำหรับลูกเราแน่นอนค่ะ แล้วในเคสของคุณแม่นักปั๊ม ถ้าเรามีระเบียบวินัย รับรองนมจะไม่หดแน่นอนค่ะ
คือเนื่องจากว่าตัวเราเองใช่ไหมฮะเราก็ ทานนมแม่มาตลอดใช่ไหมฮะซึ่งสมัยเก่าเนี่ยบอกตรงว่าก็ไม่มีในเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามา ส่งเสริมใช่ไหมฮะเมื่อก่อนเนี่ยยังไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องของการปั๊มนมนะไม่รู้เลยจริงๆนะครับก็ให้ทาน นมแม่อย่างเดียวเลยจากเต้าเลยนะครับนะเสร็จแล้วก็หลังจากที่ได้น้องนปันนะครับนะอยากจะได้ตู้แช่นะก็ซื้อให้เครื่องปั๊มนมพยายามหาสิ่งที่มันดีที่สุดถามจากทางคลินิกนมแม่นะครับนะก็หาทุกวิธีทางนะครับจนปัจจุบันนี้ก็ตอนนี้เต็มตู้แล้วครับ